ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำ
ประวัติส่วนตัว นางวิลาวัลย์ เวชกามา เกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2504 ที่บ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านตาดทอง ระดับมัธยมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนยโสธรพิทยาคม จังหวัดยโสธร ระดับอุดมศึกษา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะครุศาสตรบัณฑิต เอกการประถมศึกษา ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2524 โรงเรียนบ้านสีเสียด อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2526 โรงเรียนบ้านหัวคู อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2527 โรงเรียนบ้านดุมใหญ่ดงยาง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2538 ถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านขมิ้น อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี อายุราชการ 40 ปี 4 เดือน 29 วัน
ชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำ หลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใให้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน